สวัสดีครับ รีวิวเจ้าริวก้า R1 นะครับ RK 200cc นะครับคันนี้ เอกสารครบโอนภาษี67นะครับคันนี้ เครื่องเงียบดีนะครับ ระบบต่างๆติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ จอดเอียงไปนะครับ ไฟเลี้ยวติดครบนะครับ หน้าไมล์วิ่งไปที่ 15,378 กิโลนะครับ รถใช้งานต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่ได้ล้างให้เลยนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ เลยถ่ายคลิปไว้ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้มีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ แจ้งเบื้องต้นนะครับ สตาร์ทมือต้องไปเก็บไปใส่ไล่เอานะครับ ผมสตาร์ทเท้าติดง่ายนะครับ นี่มีไดมีสตาร์ทมือนะครับ ไปเก็บแก้นิดหน่อยนะครับ ชุดสี พอใช้นะครับ ต้องเก็บนะครับ ถ้าจะให้สวยนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีค่าส่งนะครับ รับประกันการโอนนะครับคันนี้ เดินเรียบๆนะครับ ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ ขายให้ถูกๆเลยสำหรับ chopper รุ่นนี้นะครับ ขอบคุณครับ